สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกับป้าแป๋วนานเนาะป้าแป๋วคิดถึงทุกคนมากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะป้าแป๋วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจป้าแป๋วกับโอจังมาค่ะ วันนี้เป็นวันที่ป้าแป๋วดีใจที่สุดเลยค่ะป้าแป๋วจะไปรับโอจังนะคะ กลับบ้านนะคะ ออกจากโรงพยาบาลวันนี้ค่ะ โอจังก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเอามาพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะคะ ไปค่ะ เราไปรับโอจังกลับบ้านกันค่ะป้าแป๋วจะไปรับกับเพื่อนสาวป้าแป๋วนะคะ เพื่อนสาวแบบเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยค่ะ
今すぐでよければね、
ไปรับโอจังกลับบ้านกันค่ะ เราจะเอาโอจังมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะคะ ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ ครั้งนี้โอจังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 40 วันพอดีเลยค่ะ ระยะเวลาเดือนกว่าๆที่อยู่โรงพยาบาลมันเป็นเวลาที่นานมากค่ะ ป้าแป๋วขอขอบคุณทุกกำลังใจอย่างมากมายเลยค่ะ ทุกกำลังใจที่ให้ป้าแป๋วมานะคะ เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับป้าแป๋วกับโอ๊ตจังอย่างมากมายอย่างที่หาที่เปรียบไม่ได้เลยค่ะ ป้าแป๋วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจอย่างมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ